โอ้ยอาจารย์เอาขนาดนั้นเลยเหรอ ไหน ใครใช้เงินเกี่ยวกับโทรศัพท์เดือนหนึ่งเกิน500บาทยกมือ เกิน500ยกมือ เกินนะเกินนะโอเค โอ้อาจารย์เฉลาใช้ประมาณเดือนละ400เติมเงินเอาใหม่ไหนใครเกิน 1,000 ยกมือ ยังมีเหรอลูก เกินไปไหมเนี่ย เกินไปไหมธุรกิจเรามากมายหรือเปล่า ทำธุรกิจอะไรด้วยหรือเปล่า <laughs> คิดนะลูกนะเนี่ยไปคิดเห็นไหม ถ้าเราใช้แค่500ประหยัดตั้ง500ลูก500 500มีความหมายนะคิดดีๆนะ โทรอะไรบ้าง ไหนใครโทรศัพท์คุยกับเพื่อน สายเดียวเนี่ยเคยเกิน1ชั่วโมงยกมือ เคยเกิน อะเนี่ยคนใช้ 1,000 ไม่เห็นยกมือเนี่ย ไม่เกินเหรอ โอ้เสียดายเวลาลูกเห็นไหมไม่ประหยัดเวลาเลย คุยกันรู้เรื่องแล้วแป๊บเดียวคุยเรื่องแล้ว จ้าแจ๊ะมันบางทีไร้สาระ แต่ฟังดีนะแต่ถ้าวันไหนกลุ้มใจอยากได้กำลังใจคุยสักพัก ให้กำลังใจกันก็โอเคพอแล้วพอแล้ว อย่ายืดยาวเรื่องอื่น เพราะอะไรรู้ไหม เรื่องอื่นๆที่เล่าบางครั้งเป็นเรื่องรกสมอง นี่นะเธอนี่เพื่อนในห้องคนหนึ่งวันนี้มันโอ้โหมันน่าเกลียดจริงๆทำอย่างงู้นทำอย่างนี้เล่าไปทำไมอ่ะ เล่าไปทำไมหนึ่งเสียเวลาสองไร้สาระโรคสมอง ถูกไหม คำว่าประหยัดเนี่ยต้องประหยัดทั้งเงินประหยัดเวลารู้คุณค่านะลูกนะ เสื้อผ้าที่ใช้ เมื่อวานมันก่อนต้องชมนักศึกษาปีสองคนหนึ่ง ปีสองคนหนึ่งเพราะครูสอนปีแล้วสอนเขานะ ปีนี้เอาเสื้อมาใส่เสื้อยังปักชื่อโรงเรียนเดิมอยู่โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ สมุดบางคนบันทึกส่งอาจารย์เนี่ยเอาสมุดเก่าที่เราเรียนมัธยมครึ่งเล่มมาใช้อย่างนี้เยี่ยม ดี ใช้ประโยชน์ ใช่ไหม แต่ไม่อยากให้ประหยัดมากถึงขั้นอะไรรู้ไหม นักศึกษาบางคนสมุดหนึ่งเล่ม จด5วิชา5วิชา <laughs> เล่มนี้ โอ้โห ประหยัดกันเวลาถามอาจารย์ครับประหยัดไง <laughs> รู้ไหมว่าถ้ามันหายมันหายไปไง หมดเลย หมดเลย นะ มีความขยันมานะอดทนอันนี้สำคัญ เตือนตัวเองไหมหนักก็จะสู้ยากก็จะทำไหมขยันอดทนไหม ใช่ไหม อนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมรู้จักคุณค่าสิ่งแวดล้อมนะ รู้จักคุณค่าสิ่งแวดล้อม วันนี้ต้องกลับไปจิบน้ำอุ่นเป็นระยะระยะ โอเคนะอย่างนี้เรียกว่าอะไรฮะ สำนึกดี ต่อไป ข้อที่4รักการเรียนรู้นี่สำคัญพวกเราเลย รักการเรียนรู้ คนที่รักการเรียนรู้ต้องเป็นยังไงลูก ต้องเป็นยังไง ใฝ่รู้เห็นไหมฮะ ใฝ่รู้ ความใฝ่รู้ พวกเราในนี้ครูเชื่อว่าน่าจะมีสักอย่างน้อยสักคนสองคนแหละ เข้าไปเน็ต คลิกดูวิชานี้แล้ว รายละเอียดที่อาจารย์เฉลาสอนเนี่ยมีอยู่ในเน็ตแล้วบางคนไปอ่านแล้ว บางคนดาวน์โหลดมาแล้ว บางคนก็ปริ้นออกมาแล้ว แต่มีหลายคนก็ไม่ตื่นตัวเท่าที่ควรใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาหาความรู้นะ อย่าเอาแต่เพียงแค่จากที่อาจารย์สอนนะ ติดตามข้อมูลข่าวสารนะ มีข่าวคราวเป็นยังไงข้อมูลเป็นยังไง ข่าวคราวข่าวสาร ก็ควรจะเป็นข่าวสารที่มีประโยชน์นะครับสังคมเศรษฐกิจการเมืองนะ ไม่ใช่ข่าวฟิล์มกับแอนนี่ เอ๊ะมันจะรับเป็นลูกมันไหมเนี่ย เอ๊ะมันจะตรวจเลือดไหมเนี่ย นะดาราคนนี้เตียงหัก คนนี้เป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ไอ้พวกนี้มันขยะ สมอง ต้องพยายามหาข่าวสารที่มันเป็นสาระ สาระสำหรับนักศึกษาชื่นบอกนะลูกนะนักศึกษา สังคมเศรษฐกิจการเมืองขณะนี้การเมือง กำลังจะเป็นยังไง อีก2 สัปดาห์จะเลือกตั้งเนี่ย กำหนดอนาคตประเทศไทยเลย นี่ชัดที่สุดเลย เราควรจะเลือกใครเพราะเรามีโอกาสเลือกครั้งแรกแล้วเนี่ย ควรจะเลือกใคร ใช้เหตุใช้ผลวิจารณญาณให้ดีอย่าไปตามกระแส ตื่นตัวต่อประสบการณ์ใหม่ๆสามารถนำความรู้มาพัฒนาตัวเอง นะได้อย่างเหมาะสม เนี่ย ก็เรียกว่ารักการเรียนรู้ไง เรียนเสร็จฟังเสร็จนำกลับมา คิด ฟังเสร็จนำกลับมาสู่ตัวเอง เพื่อต่อยอด โอเคนะ ข้อที่5รักผูกพันเอื้ออาทรต่อคนในครอบครัวและ เพื่อนบ้าน คนอื่นเพื่อนในห้องเรียนเพื่อนในชั้นเรียน เพื่อน ร่วมมหาวิทยาลัยเพื่อนร่วมโลก เอื้ออาทรต่อกัน มีการพูดคุยกันมีการแลกเปลี่ยนกัน ให้ความรักสามัคคีต่อกันปรองดองกัน ในหลวงพระองค์ทรงบอกเสมอว่าให้รักสามัคคี คำนี้ครูอยากร้องไห้เหลือเกินฟังในหลวงพระองค์พูดมานานแล้ว รักสามัคคี แต่นักการเมืองทั้งหลายมันยังแก่งแย่งชิงกัน แตกแยกกัน สร้างปัญหาไม่รู้จักจบจากสิ้น ป่วนเมืองกันอยู่ คิดพวกเราคิดดินักหลวงในหลวงพระองค์ทรงบอกไงให้รักกันนะ ปรองดองกันนะรักสามัคคีนะพระองค์มีพระราชดำรัสเมื่อหลายปีก่อน นักการเมืองทุกวันนี้รู้ได้ยินทุกคนอ่ะผ่านหูทุกคน ช่วยเหลือเกื้อกูล มีโอกาสเราต้องช่วยคนอื่นลูกเพราะการช่วยคือการแสดงความมีน้ำใจ นะน้ำใจ ช่วยเหลือพ่อแม่ช่วยเหลือพี่น้องช่วยเหลือญาติคนอื่นในสังคม เขาเรียกมีความผูกพันกันเนี่ยคือชีวิตมนุษย์มนุษย์เป็นสัตว์สังคม นะ รายละเอียดถ้าจดไม่ทันไปเปิดเน็ตเองนะ คุยต้องคุมเวลาคุยเองละ ข้อที่6รักความเป็นไทยและวัฒนธรรมไทย ข้อนี้เฟรมนี้ต้องอธิบายนานแล้ว รักความเป็นไทยและวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมไทยคืออะไร นักศึกษาเป็นคนไทยใช่ไหมไหนขอดูมือที่ลูกมีนักศึกษาต่างชาติไหมในนี้มีไหม ไอ้ที่ถามพ่อครูเคยสอนนักศึกษาต่างชาตินะ มีคนหนึ่งมาจากเวียดนามชื่อนายวู อีกคนหนึ่งอยู่ปี4ปีนี้เป็นชาวฟิลิปปินส์มันชื่อ รอน ภาษาอังกฤษธุรกิจชื่อรอน เมื่อวันก่อนยังเจอมันแหละ อยู่ข้างล่างไอ้เจอที่ข้างล่างโรงอาหารเนี่ย วัฒนธรรมไทยความเป็นไทยคืออะไร นะ ต้องวัฒนธรรมประเพณีไทยไงเช่น สืบสานเผยแพร่เอกลักษณ์ไทย สืบสานคืออะไรฮะ พยายาม เอามาประพฤติปฏิบัติต่อสู่ชั่วลูกชั่วหลานชั่วเหลนชั่ว เราเป็นนักศึกษาอีกหน่อยพอเราโตมีครอบครัวมีลูกก็เอาวัฒนธรรมไทยมาสืบสานต่อไปยังลูกยังหลานต่อไป เพื่อดำรงความเป็นไทยไว้ ปฏิบัติตามประเพณีและวัฒนธรรมไง ประเพณีและวัฒนธรรมเราคืออะไร วัฒนธรรม คือสิ่งที่ดีงามสืบทอดต่อมาเช่น วัฒนธรรมการ แต่งกาย ยกตัวอย่างเนี่ยใส่สั้นๆอย่างเงี้ย ไหนใครมีกางเกงแบบนี้ประมาณนี้บ้างมีป่ะ มีไหมสาวๆมีแต่สั้นกว่านี้ มีป่ะ มีไม่มี <laughs> อย่างเงี้ย <laughs> อะ เมื่อปีที่แล้วครูเดินจตุจักรไปเดินที่ตลาดจตุจักรไปเดินไปธุระไปเห็นกางเกงแบบนี้ แขวนเต็มไปหมด สั้นๆแต่ครูเลยถามว่าครูไม่รู้ว่าเป็นกางเกงจริงถามไอ้หนูเนี่ยนี่อะไรกางเกงค่ะกางเกง ประมาณคืบ กางเกงก็เลยถามว่า อย่างนี้มีคนซื้อใส่ด้วยเหรอ เขาตอบว่าไงป่ะ อ้าว ถ้าไม่มีคนซื้อหนูจะมาแขวนไว้ทำไมคะ <laughs> ก็เลยจริงด้วยเนาะจริงด้วย นะเนี่ย มันเหมาะสมไหม เสื้อผ้าอาภรณ์สวมใส่บ่งบอกความเป็นไทยไหม หรือไปนั่งพลอดรักกอดจูบกันแบบนี้ในชุดนักศึกษา เหมาะไหม หรือบางคนว่าอาจารย์ ชุดนั้นทั้งวันมาก็ประหยัดดีไม่ต้องเปลี่ยนชุดใหม่ อย่าลืมว่าในชุดนั้นมันบ่งบอกอะไรฮะ ความเป็นสถาบันอยู่ด้วย อ้าว เรื่องเก่าเอาหนังมาฉายซ้ำใหม่อีก ครูก็ ยกตัวอย่างอีกละเห็นอยู่บ่อย เอาคู่ที่เห็นชัดแล้วก็ทักไปมากที่สุดและเป็นตัวอย่างดีที่สุดคือ หนุ่มสาวคู่หนึ่งไปอยู่ที่หน้าโลตัส สาวใส่เสื้อมีตาพระนามมี พระราชลัญจกรเข็ม อยู่หน้าอก หนุ่มนอนหนุนตัก หน้าโลตัส กำลังถอนผมงอกบีบสิวกันอยู่ ผู้เดินผ่านไปหน้าเสีย ครูสอนด้วยเทอมนั้น เห็นหน้าเห็นสาว เขาก็หน้าเหลอๆลาไม่รู้จะทักไงครูเลยทักก่อนกลัวเขาเขินอ้าว เป็นไงลูก ซื้อของเสร็จแล้วมานั่งรออยู่เนี่ย รอเพื่อนอีกคนค่ะอาจารย์ แต่ครูไม่ได้ตำหนิที่ตรงนั้นบอกให้รู้เพียงแต่ว่าหนูทำไม่เหมาะแล้ว ประเพณีใช่ไหม ใช่ไหม หรือ วัฒนธรรมดีงามของคนไทยเรา โดยเฉพาะผู้หญิงนะผู้ชายไม่เสียหายอะไรผู้หญิง มักจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เช่น ไป มีเพศสัมพันธ์กันก่อนแต่งงาน ดีไหมดีไม่ดี ดีไม่ดี ไม่ดี ใครจะทำช่างเขาแต่เราอย่าทำ เพราะว่าขืนทำแล้ว ต้องคิดให้ดีว่ามันได้เปรียบมันเสียเปรียบ มันได้หรือมันเสีย ไม่ดีลูกไม่ดีนะ ต้องคิดให้ดี วางตัวเหมาะสมกาลเทศะ คำว่ากาลเทศะคืออะไรลูก เวลาและ สถานที่ เวลาและสถานที่เหมาะสมไหม มีจิตใจรักความเป็นชาติไทยเห็นไหม รักความเป็นชาติไทยไหม อะไรมองบอกรักความเป็นชาติไทย ไหว้ไทยโอเค บางเรื่องมวยไทยความเป็นชาติไทยเขาดัง หรืออย่างน้อย เราต้องเคารพในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สามเรื่องนี้ ครูเคยอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งนานแล้วประมาณสักเกือบ20 ปีแล้วยังจำได้ทุกวันนี้ นะ มีผู้หญิงบริการคนหนึ่ง หรือพูดสมัยก่อนเรียกเป็นเมียเช่าอะนะ ไปบริการ ชาวต่างประเทศที่มาเที่ยวเมืองไทย เสร็จแล้วก็พากันไปไหนไม่รู้ สักหรือพาไปดูหนัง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 พอจะเดินออกจากโรงหนัง ก็มีเพลงสรรเสริญพระบารมี นะฮะ ไอ้หนุ่มฝรั่งมันก็ไม่เกี่ยวข้องก็เดินออก สาวนี่ก็ยืนไอ้หนุ่มก็บอกสาวมาที่มาที่ สาวตอบว่าไงเปล่า My king my king my king พูดแล้วขนลุกเด้อ My king my king my king ปรากฏคนที่ได้ยินเขามาเขียนลงหนังสือพิมพ์ ความเป็นไทย ความเป็นไทย นักการเมืองทั้งหลายที่บอกว่าเคารพรักในหลวง รักแบบน้ำลายหกหรือเปล่า